ทุกคนพอจะเดาออกไหมนี่เกมคือเกมอะไร เดาออกไหม เป็นเกมซูเปอร์ซัดนะครับ เกมที่ผมชอบที่สุด สุดซึ่งมันอยู่ในอันดับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งอันดับรองน่าจะเป็น Minecraft นะ ถ้ารองอย่างนี้น่าจะเป็น Roblox รองไฟไฟ รองมาอีก ก็ไอเกมยืดมือหดที่อะไรกันได้นะ อันดับที่ ซึ่งเป็นเกมที่ผมชอบมากเลย ครับคือตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับเลเวล เลเวลผม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นจอมตะกะซึ่งมันเป็นบทบาทเป็นบทบาทที่ผมชอบสุดแล้วในตอนนี้นะครับ โอ้โหมีอยู่หนึ่งอันกูกูก็สับสนจังวะ อ่ะช่างมันนะครับ หมดจัดอันดับนะครับเราจะได้เป็นตัวอะไร จัดอันดับบอลสองอยู่เลย เดี๋ยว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  ซึ่งนะครับ ครับแรงบันดาลใจของผมที่จะให้มาทำซูเปอร์ซัดก็คือพี่ฮีโร่เพชร คน คือคนที่เล่นซูเปอร์ซัดเนี่ยมันซูเปอร์ซัดเนี่ย ที่เป็นคนไทยนะมันไม่มีใครรู้มันไม่มีใครเคยไม่ไม่รู้จักฮีโร่เพชรเฮดซูเปอร์ซัด นะ ฮะ ฮะผู้เล่นที่โหดที่สุด ใช่ ซูเปอร์ ทุย ปิดไมค์ก่อน คือ ไม่นะคือ คนดูได้นะครับถ้าผมเปิดไมค์นะ คือผมก็ มีไอเอ่อ ไอสติกเกอร์อะไรๆสองรูปนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ อ่าครับ แต่ช่วงแรกที่ผมได้มันคือดีใจนะครับแต่ช่วงหลัง มันทำอะไรแล้ววะ โชว์แค่นั้นแหละ เออได้เป็น เป็นจอมโจร เอาละ ให้มันเลือกให้เองเลยนะกูไม่เลือกจะเลือกเลย ไป นักวางเพลิง ชิบหายแล้วกู กูไม่เคยเล่นตัวนี้ อันนี้กูพูดจริง กูไม่เคยเล่น แต่ คือ Sniper ไม่มีทางด้าน เพื่อนทางด้านนู้น ทางด้านนี้ด้วยเพื่อน คือผมเล่นไม่เก่งนะครับคือผมเล่นไม่เป็น ดีกว่านะครับ ชิบ โอ้กูโดนปาด้วยสีชมพู สคริปต์อ๋อทุกคนผมลืมบอกนะครับถ้าผู้ติดตาม หรือว่าเมื่อกี้ไม่นับแล้วกันนะ ไม่นับนะครับไม่นับนี่เออนะครับ อะไรวะ เออนะครับไม่ครับไม่นับไม่นับไม่นับ ไม่นับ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  อืม ซึ่งเรามาเล่นโหมดธรรมดาดีกว่านะครับเพราะว่า อ๋อทุกคนผมอยากจะบอกนะครับถ้าครบหนึ่งพันซับผมจะเปิดหน้า จริงๆถ้าผมไม่เปิดหน้าเนี่ย ต้องเปิดหน้าตอนอายุ สิบสองได้นะแล้วก็มีผู้ติดตามถึงหนึ่งพันซับ อืม แล้วก็ต้องมียอดวิวมากกว่า อ่า สองหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นคน แต่ละคลิปเนี่ยต้องมี ไม่ใช่แต่ละคลิปเนี่ยทุกคลิปเนี่ยต้องมีไลค์ นะครับผมถึงจะเปิดหน้า ไม่ผมลดเลยดีกว่าถึงหนึ่งพันซับก็พออ่ะ จะมันจะเล็กนะ จะออกเล่นโหมดอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ ผู้เชี่ยวชาญกูไม่ไปอันนี้ ไปอันนี้ตั้งแต่แรกก็จบ เอา โอเคช่างไม่งกูเล่นเซิร์ฟใหม่ก็ได้ ไป ไปแล้ว เข้าได้ไหม เข้าได้วะทุกคนเข้าได้เข้าได้ บ้าแล้วมึงเนี่ย ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ เข้ารวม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  โจะโจะโจะถึงโป๊ะ ตุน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  จอมตะกะ ซึ่งเดี๋ยว ผมที่ผมเล่นตัวแฝงเก่งเนี่ยมาจากพี่เพชรล้วนๆเลยโอ้โหมีนักล่าข้าวหัวกูแตก นักล่าข้าวหัวมันฆ่าได้สองคนนะ ไม่เก็บต้องเวลาสามวิก่อนดิเฮ้ยเออ เออรีบมาเดี๋ยวว่าเอ้ยสีม่วงไปไหนเอ้ยเชี่ยอะไร เชี่ยอะไรเชี่ยอะไรเชี่ยอะไรจิ๊บ อืม แต่กูเมื่อกี้กูนับนะกูตายกูแพ้ไปนานแล้วกูว่าสีม่วงเป็นสีม่วงเป็นไง โอเคยังไม่เตะ ขอดูก่อน เปิดดังไม่ได้จะมีลิขสิทธิ์ อืมสีม่วงน่าจะเป็นนะครับสีม่วงไม่แก้นะครับ ไอ้ตะกูสีอะไรวะ สีสีเหลือง นี่นะครับสีเหลือง ผมอยู่ตรงนี้ ทุกคนบอกสีเขียวทุกคนสีเขียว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 สีม่วงน่าสงสัยเออมันน่าสงสัยตั้งแต่ทีแรกแล้วมันไม่ยอมไปแก้กับพวกเราอะอืม กัดแบงค์มันไขวะ สีเขียวเป็นตัวแฝง สีเขียวเป็นตัวแฝง แล้วมันตัวแฝงวะ ที่อารมณ์ดีอะจริงที่จริงจังเหรอ ที่จริงจังกูนี่หว่า ไม่ได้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 ยืดเดินนี่ แปดเจ็ด หก ห้าวิสุดท้ายครับทุกคน คือผมไม่ได้ขโมยคนแล้วนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ ก็มันโหวตกูแน่เลย ทุกคนสีน้ำตาล กูอยากกินตะกุ อยากกินกูอยากกิน กูอยากกินแล้ว กูอยากกินสุดสีม่วงไอ้เชี่ยอ้วนหัวปักนี่ น้ำตาลนักล่าข้าวว่ะ น้ำตาลไป น้ำตาลไปอ่ะน้ำตาลไปแม่งเดาได้หมดทุกคนแหละทุกคนโอเค นี่นี่เขียวอยู่ตรงนี้ครับ นี่เขียวอยู่ตรงนี้ นี่เขียวอยู่ตรงนี้ครับปวดเลยครับตายตั้งนานแล้ว น้ำตาลเป็น หรือไม่ เอ๊ะ เอ๊ะยังมีโอกาสกินได้อยู่ กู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 ยังมีโอกาสกิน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 ได้อยู่ กูต้องรีบไปแก้กูต้องรีบไปแก้แล้วกูทำเสียงเบากูทำเสียงเบากูต้องรีบไปแก้โอเค เหนื่อยหน่อย กูอยากกินสีม่วงกว่ามันอ้วนตับดีเกินนั่น อย่ากดสติ๊กเกอร์นะเลย ชุดกัดเขา โดนเชี่ยอะไรกัดเขากูเจ็บไป ต้องรีบนะครับรีบแดกรีบเกียร์ ชิบหายแล้ว